สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ชาวโลก พบกันทุกคืน
วันนี้ก็
วันนี้มีแขกรับเชิญครับผมนี่หล่อเหลาเอาการ
ใช่แล้วครับก็ มีนะครับทางเฟซนะครับขอเพลงแค่คุณมานะครับก็
แค่คุณนะครับผม
อยากจะร้องให้ได้รับฟังนะครับก็เลยมาร่วม featuring กับน้องๆนะครับในวันนี้
เฮ้ย
เออ เอาดีกว่า
เอาเลย
กูว่าเอาใหม่ดีกว่า
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
โอเค
อ่าว่ากันไปครับสามสี่
เอาฟังกันดูแล้วกัน รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไหร เมื่อไรที่ทำให้เราสองคนหยุดหวั่นไหว หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจ หรือในตอนที่เราต้องไกล มันทำให้ผม รู้ว่าคิดถึงแต่คุณ และในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ยังเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญา ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณ คนเดียว คืนวันที่เรา มีแต่ความเหงาใจ เมื่อมีคุณเข้ามาชิดใกล้ ก็อบอุ่นใจดังไฟร้อนร้อน หนาวและในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญา ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น นานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ ก็จะมี แค่คุณ คนเดียว
No เรื่องราวที่ได้เคยบอกฉัน ทิ้งมันแล้วโยนมันไปไกล
และในวันพรุ่งนี้ก็จะมีแค่เพียงเรา
ไม่มีใครต้องเหงา
และไม่มีใครต้องเศร้า
สองเราเดินเคียงกันไป No no
ขอสัญญา ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น นานแสนนานก็จะรักแค่คุณ ก็จะรักแค่คุณ ก็จะมีแค่คุณ คนเดียว ตลกว่ะ <laughs> มีเพี้ยนมีเพี้ยน
สวัสดี
สวัสดีครับ